พียงนะคะ รัฐบาลไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับนานาชาติในการส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศ และพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนโดยดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานเปิดการประชุมระดับรัฐมนตรีเอเชียตะวันออกด้านครอบครัวและความเสมอภาคระหว่างเพศ ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นเจ้าภาพจัดขึ้น โดยมีคณะผู้แทนจากประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออก สิบเจ็ด ประเทศเข้าร่วมค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวระหว่างการประชุมว่าไทยพร้อมสนับสนุนและส่งเสริมเรื่องสถาบันครอบครัวและความเสมอภาคทางเพศให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ซึ่งสังคมจะดีต้องเริ่มมาจากครอบครัว และปัจจุบันความเสมอภาคทางเพศเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น อาทิการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงนั้นเป็นผู้นำทางภาคธุรกิจและภาครัฐ ซึ่งความเท่าเทียมทางเพศจะเสริมสร้างพลังให้กับเด็กและสตรีทุกคนค่ะ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังยืนยันว่ารัฐบาลไทยมุ่งมั่นที่จะร่วมกับนานาชาติเสริมสร้างโอกาสในการลดความเหลื่อมล้ำ สร้างภูมิคุ้มกันของครอบครัว บนพื้นฐานของความเสมอภาคและมีความสุข ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช